ค่ะ ก็เป็นหุ้นเด่นของวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะคะ เอ่อ ที่เลือก GFPT มาเนี่ย เพราะว่าแนวโน้มกำไรเลยค่ะ เมื่อกี้อย่างที่บอกไปเนอะว่า เอ่อ ถ้ากลุ่มพวกเกษตรอาหารเครื่องดื่มอะไรต่างๆเนี่ย ผลประกอบการในไตรมาสสามโดยภาพรวมเนี่ย ถือว่าค่อนข้างอ่อนแอนะคะ หลายๆตัวเลย แล้วก็จะมีเพียงแค่บางตัวค่ะ ที่ผลประกอบการน่าจะ outperform กลุ่มได้นะคะ หนึ่งในนั้นเนี่ย ก็จะเป็น GFPT นะคะ และก็อย่างที่เราเคยพูดมาเสมอว่าถ้าเอาในไตรมาสสามหรือว่าในไตรมาสสี่
อืม
เอาว่าช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยไก่จะดูดีกว่าหมูค่ะ แล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ เพราะว่าราคาไก่ในประเทศเองเนี่ยปรับตัวลงน้อยกว่าราคาหมูที่ปรับลงค่ะ แล้วก็ของเขาเนี่ยก็จะมีสตอรี่ก็คือเรื่องของการส่งออกนะคะ ที่ ที่พอจะหนุนได้อยู่ ภาพรวมผลประกอบการเนี่ยเลยยังทำได้ดี เอ่อ ของกำไรในไตรมาสสามเนี่ยแต่คาดว่าลุ้น New High เลยนะ เบื้องต้นเนี่ยมองไว้ประมาณสัก หกร้อยแปดสิบถึงเจ็ดร้อย ล้านนะคะ ก็จะเป็น New High ค่ะโต Q on Q year on year ในระดับที่ดี Q on Q น่าจะมีสัก เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ year on year เนี่ยต้องมี ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะ ในแง่ของการเติบโตนะคะ ปริมาณการส่งออกไก่พอไปได้ ตอนนี้มองไว้ประมาณสัก แปดพัน ตันนะคะ ลดลง Q on Q year on year บ้างค่ะ เนื่องจากว่า GFPT เนี่ยเขาเผชิญเรื่องของปัญหาแรงงานกัมพูชาที่ก็จะมีการย้ายกลับประเทศกันไปนะคะ ช่วงสักเดือนสิงหาคมที่เราจะเห็นข่าวกันหนักๆหน่อย GFPT ก็โดนไปเดือนครึ่งค่ะ ประมาณเดือนถึงเดือนครึ่งนะคะ พอย้ายออกไปคนที่เหลืออยู่ก็ต้องทำ โอ ที แล้วก็ต้อง recruit คนใหม่เข้ามา เอ่อ recruit คนใหม่ตอนนี้ได้ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่จังหวะที่ recruit เนี่ยเป็นพม่าเข้ามา แล้วก็ก็ต้องมาเสริมทักษะกันใหม่ค่ะ ก็ต้องมาฝึกมาอะไรกันในแง่ของการเชือดไก่นะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีสะดุดสะดุดกันไป อันนี้ว่าสะดุดแล้วนะ กระทบเรื่องของปริมาณการส่งออกไปเล็กน้อยแล้วนะคะ รายได้อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ ตัวราคาไก่เนี่ย ถ้าราคาไก่เป็นเนี่ยลงประมาณสักเปอร์เซ็นต์หนึ่ง Q on Q ค่ะ แต่ราคาโครงไก่ เวลาไก่เป็นมาชำแหละเนี่ย ถ้าเป็นเนื้อเขาก็จะส่งออกนะคะ ตรงนี้ราคายังดีค่ะ ประมาณ สี่พันห้าร้อย เหรียญต่อตัน แต่อีกส่วนหนึ่งที่ต้องขายในประเทศเนี่ยจะเป็นพวกโครงไก่เครื่องในอะไรต่างๆ เราก็จะดูราคาโครงไก่เป็นหลัก เพราะว่าเป็น part ใหญ่นะคะ โครงไก่ราคาลงค่ะ นี่ขนาดว่าราคาลงแล้วนะ รายได้รวมเนี่ย ถ้าเราดูรายได้รวมของเขาในไตรมาสนี้อาจจะไม่ได้ค่อยดีมากเท่าไหร่นะคะ ก็จะลดลง Q on Q year on year เบาๆค่ะ แล้วก็บริษัทร่วมเองอย่าง จี เอฟ เอ็น กับ แมคคี ก็จะมีผลประกอบการที่ลดลง เพราะว่ามีโรงงานตั้งอยู่ที่ชลบุรีเหมือนกัน แล้วก็เจอเรื่องของแรงงานกัมพูชา ขาดแคลนระยะสั้นเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ส่วนแบ่งกำไรบริษัทร่วมจะไม่ได้เป็นตัวช่วยสำหรับในไตรมาสนี้ก็จะซอฟต์ลงมา แต่ทั้งหมดทั้งมวลถูกหักล้างได้ทั้งหมดค่ะ ด้วยต้นทุนวัตถุดิบที่ลดลง ต้นทุนวัตถุดิบเราเห็นลงมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะ
อืม
ทยอยทยอยลง แต่เวลาบริษัทพวกเนื้อสัตว์พวกนี้ค่ะ เขาจะต้องซื้อไว้ใช้ล่วงหน้า เพราะว่าต้องซื้อซื้อซื้อก่อน ราคาที่เห็นลงวันนี้เนี่ย อาจจะยังไม่ได้ใช้เดี๋ยวนี้ ก็จะใช้ในไตรมาสถัดๆไป แล้วในไตรมาสสามนี่แหละเป็นไตรมาสที่ GFPT ได้ใช้ของถูกอย่างเต็มที่ที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยคาดว่าตัว Gross Margin ตัวอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยจะขยับขึ้นแล้วก็อาจจะทำ New High ในรอบ สิบ กว่าปีนะ สิบเจ็ด ปีนะ อ่า ในที่ไต่เขียนไว้นะคะ คาดไว้ สิบเก้าจุดแปด เลยค่ะ ไตรมาสที่แล้วทำได้ สิบหกจุดเจ็ด นะ ไตรมาสนี้ สิบเก้าจุดแปด นะคะ ที่คาดไว้นะคะ ก็จะสูงสุดในรอบ
อืม
สิบเจ็ด ปี หักล้างผลลบที่ที่เล่ามาเนี่ยได้ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นกำไรเนี่ยก็เลยลุ้น New High ค่ะ
อืม
แล้วก็ทีนี้พอแต่ก็นึกว่า เอ๊ะ คิว สาม ปกติเขาเป็น High Season พอ High Season เสร็จ คิว สี่ จะลงไหม พอมานั่งดู คิว สี่ อาจจะลงไม่เยอะนะคะ ยังเป็นตัวเลขระดับ หกร้อย กว่าล้านได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าต้นทุนที่ถูกเนี่ยยัง ยังมีอยู่ค่ะ ก็ยังใช้ต่อสำหรับในไตรมาสสี่ ส่วนในแง่ของปริมาณการส่งออกที่ลดลงในไตรมาสสาม ในไตรมาสสี่จะกลับมานะคะ เพราะว่าตอนนี้แรงงานจัดการเรียบร้อยแล้วค่ะ กลับมาปกติแล้วนะคะ ลูกค้ายังรอออเดอร์อยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นออเดอร์ที่อยู่ในไตรมาสสามแล้วส่งมอบไม่ได้เนี่ย ก็จะถูกเลื่อนมาในไตรมาสสี่นะคะ พอปัญหาแรงงานคลี่คลายบริษัทร่วมอย่าง เจ เอฟ เอ็น กับ แมคคี ก็คลี่คลายด้วยเช่นเดียวกัน เพราะนั้นก็เลยคิดว่าส่วนแบ่งกำไรบริษัทร่วมก็น่าจะฟื้นสำหรับในไตรมาสสี่ ก็เลยกลายเป็นในไตรมาสสี่ที่ไม่ได้แย่เหมือนทุกทีนะคะ อาจจะลงบ้างค่ะ แต่ว่าคิดว่า เอ่อ ลงน้อยกว่าที่คิด แล้วก็ยังเป็นระดับ หกร้อย ล้านได้ ตอนนี้ก็เลยอยู่ระหว่างปรับประมาณการนะคะ เดี๋ยวต้องอาจปรับปีนี้ขึ้น ปัจจุบันเราทำกำไรปีนี้ไว้ สองพันหนึ่ง เองค่ะ แต่ถ้าเอาว่า คิว สาม คิว สี่ เป็นไปภาพเป็นไปตามที่ไต่เล่าเนี่ยทั้งปีอาจจะเห็น
นี้
สองพันหกร้อย นะคะ จาก สองพันหนึ่ง ที่ สองพันหกร้อย เลยนะ
อืม
ก็ต้องปรับประมาณการขึ้นนะคะ ราคาเป้าหมายตอนนี้ที่ให้ไว้เนี่ยคือ สิบสอง บาท เพราะนั้นก็แนะนำเก็งกำไรอะค่ะ เอ่อ อาจจะปรับขึ้นมาแถวๆ สิบสาม บาทอะ เดี๋ยวดูอีกทีนะคะ แต่ตรงนี้ก็ยังแนะนำซื้ออยู่แล้วค่ะ ก็เป็นลักษณะซื้อเก็งกำไรก็ได้ อันนี้ก็ GFPT มาฝากกัน เป็นหุ้นเด่นวันนี้ค่ะ
ครับผมอ่ะชัดเจนนะครับก็โอ้กำไร คิว สาม New High คิว สี่ ดีต่อนะครับแล้วก็มีลุ้นปรับประมาณการแล้วก็ทั้งปีปีนี้ทำ New High โหมาเพียบ <laughs> ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปเอ่อเทคนิคนิดหน่อยนะครับในส่วนของภาพเทคนิคดูซิว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวนะภาพเทคนิคของตัว GFPT เอ่อจีเอฟ
เจ พีที
พี ที นะครับ
ค่ะ
ที่ถ้าใครจะซื้อนะผมดูหลักจากแนวรับแล้วเนี่ยประมาณแนวรับอยู่ที่ประมาณเก้าบาทเก้าสิบถึงเก้าบาท เก้าบาทเจ็ดสิบก็ซื้อแถวโซนนี้ได้นะครับแนวรับนะครับส่วนแนวต้านก็อยู่ประมาณสิบบาทสี่สิบ สิบบาทแปดสิบนะครับก็ถ้าถ้ามันผ่านประมาณสักสิบบาทสี่สิบนี้ก็อาจจะกลับเป็นขาขึ้นที่มันชัดเจนมากขึ้นแล้วก็อย่างที่ต่ายบอกนะครับว่าก็มีลุ้นปรับประมาณการขึ้นแล้วก็ต้องบอกว่า คิว สี่ เนี่ยเป็น คิว ที่ที่ low season แต่สามารถทำกำไรได้ดีอย่างเงี้ยก็ดูจะสวนทางกับราคาไก่ที่ลงมาตอนนี้นะครับเพราะว่าตัวต้นทุนในการวัตถุดิบในการเลี้ยงไก่เนี่ยต้องบอกว่าต่ำมากๆนะครับ margin ที่ดี
ค่ะ
ดีจัดๆนะครับอ่าก็ จี เอฟ เอ่อ GFPT เป็นหุ้นเด่นวันนี้นะครับ
จี เอฟ พีที